ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องนะครับ เอฟ ซี นะครับทางช่อง YouTube นะครับวันนี้กลับมาพบกับผมมือเก่านะครับ พ่อค้าใจดีเช่นเคยนะครับมื้อนี้นะครับ ก็จะมีคลิปต่อนะครับจากรถเกี่ยวข้าวญี่ปุ่นนะครับ
ผ่านการ ตรวจเช็คจริงนะครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นรีวิวนะครับในการตรวจสอบตรวจเช็คนะครับ
จากทางทีมงานเรา
ซึ่งจะได้อัปเดตนะครับเพิ่มความมั่นใจครับ
นี่ก็เป็นร่องรอยการถอดแท็กออกนะครับ
พ่อแม่พี่น้องนะครับ
เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งว่า
ได้รับชมกันนะครับว่าเฮามีการตรวจเช็คตรวจสอบนะครับในเรื่องของช่วงล่างนะครับ
อ่า โรลเลอร์แต่ละตัวสิเป็นจั่งใดนะครับ
ระบบลำเลียงจริงนะครับผม
เดี๋ยว
นะครับต่อไปนะครับก็สิเป็นคลิปนะครับการใช้งานนะครับ
มาเช็คชมกันอีกเที่ยนะครับ
การทดสอบระบบนะครับของรถเกี่ยวข้าวอิเซกิสามร้อยนะครับผม รุ่นนี้เป็นตู้แอร์นะครับ เป็นตู้แอร์นะครับแบบร่องกระสอบนะครับผม คันนี้นะครับเก้าชั่วโมงนะครับชั่วโมงการใช้งานนะครับเพียงเก้าร้อยยี่สิบเจ็ดชั่วโมงนะครับใช้งานมาหน่อยครับแอร์เย็นฉ่ำนะครับคันนี้นะครับระบบใช้งานนะครับใช้ได้หมดทุกระบบครับบ่ว่าจะเป็นระบบมันโลนะครับ อ่าระบบส่งตัวอัจฉริยะนะครับผมหรือว่าระบบลำเลียงอื่นๆต่างๆนะครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาปกตินะครับการใช้งานนะครับตัวโน้มนะครับ นะครับ กงกงปั้นนะครับใช้งานหมุนปกตินะครับทุกอย่างนะครับ อันนี้นะครับเป็นคลิปต่อนะครับ อ่าเป็นคลิปใหม่ที่ผมได้ทำขึ้นนะครับเพื่อ อัปเดตนะครับให้พี่น้องเมืองนะครับว่า ลักษณะการใช้งานเป็นจังไดนะครับ สำหรับคันนี้นะครับก็ราคาเก่านะครับผม หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะครับ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะครับ อ่าเรียนเชิญนะครับพี่น้องครับเข้ามาทดสอบระบบนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับหารถเกี่ยวไว้จะใส่นะครับเจ้าของในครัวเรือนนะครับคันนี้ครับตอบโจทย์ท่านใดนะครับ ปากนะครับสเปคปาก ปากนี่อยู่ที่หนึ่งเมตรสาม หนึ่งจุดสามห้าเมตรนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบห้าเซนติเมตรนะครับผม หนึ่งร้อยสามสิบห้าเซนติเมตรนะครับ แอร์เย็นฉ่ำครับ เครื่องดีเกียร์ดีนะครับปั๊มแรงครับคันนี้ นะครับเบอร์โทรเก้านะครับศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า สี่ สี่ ห้า เจ็ด หนึ่ง สองครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า สี่ สี่ ห้า เจ็ด หนึ่ง สองนะครับ คือว่าสภาพดีมากๆนะครับคันนี้ บ่ต้องกังวลเรื่องอะไหล่นะครับหาซื้อได้ตามร้านขายอะไหล่นะครับ รถไถรถแทรกเตอร์รถเกี่ยวข้าวมือสองหรือว่ามือหนึ่งทั่วไปนะครับผม อะไหล่หาบ่ยากครับบ่ต้องกังวลเลยนะครับ ต้องยังไงก็ฝากพี่น้องนะครับพิจารณามั่งนะครับ